ครับบอกมีน้ำเนาะ พยายามเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากันหมดเลยนะ มาหมดเลยทหารตำรวจ
มาให้กำลังใจกัน
พลเรือนมากันหมดเด้อ
ช่วยอะไรไม่ได้มากหรอกเนาะ
พยายามเด้อ
กำลังใจเอาแล้วเนาะ
ใจเนาะ อันนี้ของกาชาดนะครับของสมเด็จพระเทพพระราชินีครับ อันนี้ของของมหาดไทยของรัฐมนตรีของปภ
ขอบคุณครับ อ่านั่นนะทหารยังมาแถมอีกเอา
นี่ผบทบ ผบทบ
เอากันเยอะๆจัดไปเยอะๆเลยเอา
อันนี้ของพวกพวกอันนี้ของกระทรวงสาธารณสุขเอาไว้ใส่กันโรคฉี่หนู ครับ เอาไว้ใส่กันโรคฉี่หนู ใครไม่รู้
ไม่มีที่วาง ไปหาที่วาง
ปภ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวมันมีคลิปตอนเช้าอะที่ปล่อยปลาเดี๋ยวผมส่งให้นะ
อันนี้อยู่ได้หลายวันอยู่
ที่ไหน
น้ำดื่มครับน้ำดื่ม
ที่ปล่อย
อ๋อครับครับผมไม่ได้ไป
น้ำดื่มจากคนเมืองเลย
ครับ
ครับ
คนเมืองเลยครับ
พอผมประกาศแล้วผมถ่ายเผื่อทุกคนเลย
เออเออ
ไทยเลยฝากมาครับ
ฝากมา กำลังใจหลายเนาะอ่า สู้ๆนะครับสู้ๆนะอ่า
ครับสู้เนาะ
ทำไงได้เนาะ
อุ้ย <laughs> มันลึกอ่ะ
คุณนายพรพามา
โอ้ยบึกไกล
แล้วหมาทำไงเนี่ย
มันจะลึกไหม
ฮะ ลึกลึก
เออมันจะไปไหนเนี่ย
ฮะ
ไปไม่ได้
ลงเรื่อยๆอยู่
ต้องว่ายน้ำมานะ
ก็อยู่ข้างบน
เออมันถ้าไม่ไหวก็ต้องว่ายน้ำไป
อยู่บนที่สูง โอ้นี่สะพานอ่า เออก็ขึ้นมา
เอ้สะพานตัวนี้ไปอำเภอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้มันไหลมันโกไม่ทัน
มันไหลอยู่นะเนี่ย ไหลไหลดีไหล
มันลงแล้วมัน
จะได้เร็ว
โอ้
ไม่ได้หรอก มันมีชั้นเดียวมันไม่ใช่
ท่านท่านผู้ว่าครับ หลังนี้เพื่อนเป็นอปพรและเพื่อนปฏิบัติหน้าที่อยู่จราจรอยู่
เหรอ อันนี้เอานะ
นี่ไง
คนไทยไม่ทิ้งกันนะนายกรัฐมนตรีเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นสั่งให้พวกเรามาช่วยกัน
อ่าอันนี้ทหารก็มาทหารก็มานะครับช่วยกันเป็นกำลังใจกัน
มาหมดเลย อันนี้ปภ มหาดไทยจากรัฐบาลนะครับ อันนี้นี่เอาไว้ใส่กันโรคฉี่หนูนะครับของสาธารณสุขนะครับ
เออ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวข้างหน้าเขาจะคนเก่ง
ไม่ไหวแล้ว มีอีกมีอีก
มาหลังนี้มา
มีไผ่
หลังเดียวกันหรือเปล่า
เอามาตามมา ตอนเสื้อแดง แล้วกัน ท้อง
อยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ต้องลงมาหรอกครับ